สองจานนี้คือเด็ดมาก
ขอเริ่มที่ข้าวซอยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะครับ แล้วก็ตัวพริกแกงนะครับ สูตรเด็ดคือพริกแกงของโรงงานของเราเองครับ
นี่
ใช่ครับ
อืม
ครับ แล้วเส้นเนี่ยเราใช้เส้นที่แบบรีดเบอร์สองครับฮะ
อืม
มันจะเป็นเส้นที่เหนียวนุ่ม เป็นเส้นไข่ฮะ
เยี่ยมเยี่ยมอันนี้เยี่ยม
เรากวาดเวทีมาเป็นเป็นร้อยสนามครับ
ถึงรสธงชาติ
อีกหนึ่งจานที่อันเนี้ยมีประวัติของการแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับผมไปได้เหรียญทองระดับโลกมาครับที่ประเทศประเทศลักเซมเบิร์กครับ
โอ้
ว้าว
เนี่ยนะ
ฮะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งครับ
อ่าอันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยคือทานกับข้าวแค่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ
อื้
ครับครับ
ม
ครับ
แต่ดูแค่หน้าตาก็น่ากินแล้วอ่ะ
ถ้าตอนเวลาที่เราไปเสิร์ฟเราเราจะเสิร์ฟกับครัวซอง
อืม
อ
อืมื
ม
ครับ
มันมันอร่อยมากอร่อยมาก
ครับ
คุณต้องสั่งมัสมั่นนะถ้าคุณมานี่
ที่นี่ถือว่าลูกค้าประมาณ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาทานแล้วซื้อกลับบ้าน
โห
เออดีดีดี
สมมง
เออเออดี
อืมทีเนี้ยข้าวซอยเนี่ยเราก็มีข้าวซอยไก่ด้วยอ่าอุ๊ยตาย
อืม
คือมันมีแค่สองรสชาตินะครับ อันนี้ครับ
ครับ
อร่อยอร่อย
โอ้โห
กับ
ชอบจังเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เออกับอร่อยจังเว้ย
เดี๋ยวนะ
เครื่องเทศเราจะปรับให้รสชาติของคนภาคกลางทาน
อืม
ครับ
อันนี้ก็อร่อย
เฮ้ยระหว่างนี้ก็ลงเสียงอะไรไปก่อนเว้ยพิธีกรไม่ว่าง
สองจานนี้คือเด็ดมาก
ขอเริ่มที่ข้าวซอยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะครับ แล้วก็ตัวพริกแกงนะครับ สูตรเด็ดคือพริกแกงของโรงงานของเราเองครับ
นี่
ใช่ครับ
อืม
ครับแล้วเส้นเนี่ยเราใช้เส้นที่แบบรีดเบอร์สองครับฮะ
อืม
มันจะเป็นเส้นที่เหนียวนุ่ม เป็นเส้นไข่ฮะ
เยี่ยมเยี่ยมอันนี้เยี่ยม
เรากวาดเวทีมาเป็นเป็นร้อยสนามครับ
ถึงรสธงชาติ
อีกหนึ่งจานที่อันเนี้ยมีประวัติของการแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับผมไปได้เหรียญทองระดับโลกมาครับที่ประเทศประเทศลักเซมเบิร์กครับ
โอ้
ว้าว
เนี่ยนะ
ฮะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งครับ
อ่าอันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยคือทานกับข้าวแค่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ครับครับ
อืม
ครับ
แต่ดูแค่หน้าตาก็น่ากินแล้วอ่ะ
ถ้าตอนเวลาที่เราไปเสิร์ฟเราเราจะเสิร์ฟกับครัวซอง
อืม
อ
อืมื
ม
ครับ
มันมันอร่อยมากอร่อยมาก
ครับ
คุณต้องสั่งมัสมั่นนะถ้าคุณมานี่
ที่นี่ถือว่าลูกค้าประมาณ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาทานแล้วซื้อกลับบ้าน
โห
เออดีดีดี
สมมง
เออเออดี
อืมทีเนี้ยข้าวซอยเนี่ยเราก็มีข้าวซอยไก่ด้วยอ่าอุ๊ยตาย
อื ม
คือมันมีแค่สองรสชาตินะครับ อันนี้ครับ
ครับ
อร่อยอร่อย
โอ้โห
กับ
ชอบจังเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เออกับอร่อยจังเว้ย
เดี๋ยวนะ
เครื่องเทศเราจะปรับให้รสชาติของคนภาคกลางทาน
อืม
ครับ
อันนี้ก็อร่อย
เฮ้ยระหว่างนี้ก็ลงเสียงอะไรไปก่อนเว้ยพิธีกรไม่ว่าง
สองจานนี้คือเด็ดมาก
ขอเริ่มที่ข้าวซอยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวซอยเนื้อนะครับ แล้วก็ตัวพริกแกงนะครับ สูตรเด็ดคือพริกแกงของโรงงานของเราเองครับ
นี่
ใช่ครับ
อืม
ครับ แล้วเส้นเนี่ยเราใช้เส้นที่แบบรีดเบอร์สองครับฮะ
อืม
มันจะเป็นเส้นที่เหนียวนุ่มเป็นเส้นไข่ฮะ
เยี่ยมเยี่ยมอันนี้เยี่ยม
เรากวาดเวทีมาเป็นเป็นร้อยสนามครับ
รถธงชาติ
อีกหนึ่งจานที่อันเนี้ยมีประวัติของการแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับผมไปได้เหรียญทองระดับโลกมาครับที่ประเทศประเทศลักเซมเบิร์กครับ
โอ้
ว้าว
เนี่ยนะ
ฮะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งครับ
อ่าอันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยคือทานกับข้าวแค่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ
อื้
ครับครับ
ม
ครับ
แต่ดูแค่หน้าตาก็น่ากินแล้วอ่ะ
ถ้าตอนเวลาที่เราไปเสิร์ฟเราเราจะเสิร์ฟกับครัวซอง
อืม
อื
อืม
ม
ครับ
มันมันอร่อยมาก อร่อยมาก
ครับ
คุณต้องสั่งมัสมั่นนะถ้าคุณมานี่
ที่นี่ถือว่าลูกค้าประมาณ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาทานแล้วซื้อกลับบ้าน
โห
เออดีดีดี
สมมง
เออเออดี
อืมทีเนี้ยข้าวซอยเนี่ยเราก็มีข้าวซอยไก่ด้วยอ่าอุ๊ยตาย
อื ม
คือมันมีแค่สองรสชาตินะครับอันนี้ครับ
ครับ
อร่อยอร่อย
โอ้โห
กับ
กลับเลยชอบจังเลยอ่ะ
<laughs> อร่อยอร่อย
เออกับอร่อยจังเว้ย
เดี๋ยวนะ
เครื่องเทศเราจะปรับให้รสชาติของคนภาคกลางทาน
อืม
ครับ
อันนี้ก็อร่อย
เฮ้ยระหว่างนี้ก็ลงเสียงอะไรไปก่อนเว้ยพิธีกรไม่ว่าง